สวัสดีครับ วันนี้GunRiderCub พิโลกนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้า CBR 650R นะครับ เป็นปี 2020 นะครับ ดูรอบข้างก่อนนะครับ อันนี้คือเจ้าของรถนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ เสี่ยเนสครับหมูปิ้ง จะถามว่าการใช้งานเจ้า CBR 650R มันเป็นยังไงบ้างครับ คือมันคล่องตัวดีไหมการวิ่งเหมือนว่าใช้งานในเมืองอะไรครับ
ในเมืองจะขับขี่ยากหน่อยเพราะว่ามันเลี้ยวแคบมาก เลี้ยวได้แค่นี้เอง
เดี๋ยวแคบมากใช่ไหมครับ
ใช่
เพราะมันเป็นทรงสปอร์ต
ใช่ แล้วเหมือนว่า ถามว่าอะไหล่แพงไหมครับเวลาเหมือน service ทีนึง
ก็ไม่ค่อยแพงครับ อย่างไอ้อันนี้ผมจะเคยไปเปลี่ยนอยู่แต่ตรงเนี้ยประมาณ500-600
500-600ใช่ไหมครับ
เพราะอะไรถึงเปลี่ยนอ่ะ
ไปล้มมา
ใช่ครับ ล้มมาใช่ไหม
ล้มแปะมา ออกไม้ใหม่ ขึ้นเขาค้อเลย
<laughs>
ล้มแปะเลย
โอเค
อ่ะ
อยาก
แล้ว
เนี่ยรอยยังอยู่เลยยังไม่ได้เปลี่ยน
ครับนี่รอยครับ รอยยังไม่เปลี่ยนนะครับ
นะ
นี่ครับคือรอยล้มที่ล้มแปะมานะครับ
มีหลายจุดนะอันนี้จุดหนึ่ง
ใช่ครับ
แล้วก็ตรงนี้
สองแล้วก็เนี่ยตรงเนี้ย
อันนี้คือล้มแปะมานะครับ
ล้มแปะ อีกข้างหนึ่งล้มสองรอบ
ล้ม
ล้มสองรอบ
ล้มตรงไหน
แปะเหมือนกัน
ลงเจเนาะ
ลงเจ
ใช่
นี่ตรงนี้ ตรงนี้หนึ่ง แล้วก็ตรงนี้นิดนึง
อันนี้เป็นฟิล์มรถ
ใช่
เออ
แล้วก็กระจก
ตัวนี้กี่ซีซีนะครับ
หก
649ครับ
649
อ๋อซีซี
ปกติไปเป็น650
ใช่แต่อันนี้ความน้ำมันประมาณ15
อ่า
ลิตรใช่ไหมครับ
15 ลิตรใช่
15 ลิตรเต็มถังอ๋อ
เคยเติมเต็มถังอยู่ที่ประมาณ400-500แล้วแต่ปั๊มด้วย
400-500 ใช่
บางปั๊มราคาก็ไม่เหมือนกัน
น้ำมัน
ได้ครับ
ยุคลุงอะเนาะ
ใช่ลุงตู่ครับ
<laughs> เดี๋ยวตัดออกอันเนี้ย
ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะโดนแบนเปล่า ใช่ครับ ก็หลักๆก็ ใช้งานก็
แล้วนี่แล้วก็มีกันลายถังอีกอันนึง
ครับอันนี้มาดูของแต่งก่อนนะครับ ของแต่งจะมี มาดูของแต่งครับ ของแต่งจะมีอะไรไหมครับ กันลาย
มีการลายถัง
กันลายถัง
ถังนะครับ
การลายฝาน้ำมัน
ชิว
ชิวใช่ไหมครับ
แล้วก็ชิ
ชิว
วของ
ฮีโร่
ฮีโร่
ฮีโร่นะครับ ชิวของฮีโร่
เท่าไหร่วะ ประมาณ1,000 กว่าบาท
1,000 กว่าบาทนะครับ แล้วก็มีอะไรต่อครับพิชิปป่ะครับ
quickshifter ของทายากา
quick shifter ของเทก้านะครับ
ซื้อพร้อมติดตั้งอยู่ที่ 4,500 บาท
4,500 บาทพร้อมติดตั้งนะครับ ของร้าน ผมจำไม่ได้ผมค่อยนะครับครับ
ซูเปอร์ไบค์
ซูเปอร์ไบค์นะครับพี่โลนะครับ
ช็อปพิษณุโลก
ร้านพี่แป๊ะนั่นเอง
นะครับร้านพี่แป๊ะใน พิษณุโลกนะครับ
พิษณุโลก
แล้วก็ผ่า ได้ข่าวว่าผ่าท่อมาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ฟังเสียงได้ไหม
เดี๋ยวรอครับต้องผ่าท่อมานะครับ ก็แล้วก็มีท้ายสั้นใช่ไหมครับ ท้ายสั้นของยี่ห้ออะไรครับเนี่ย ท้ายสั้นของยี่ห้ออะไรครับ
อ่ะ อันนี้เป็นห้องตัว150มันใส่กันได้
150 ใส่กันได้เลย
แปลงเอาแปลงเอา
แปลงเอา
อ๋อต้องแปลงเอาใช่ไหมครับ
ใช่ อันนี้ใส่มาเป็นปีแล้ว ยังไม่
เป็นปีใช่ไหมครับ
มีพังไม่มีร่วงอะไรเลย
ถามว่า การกินน้ำมันมันกินเยอะไหมครับรุ่นนี้ครับ
เฉลี่ยประมาณ20โลลิตร
20 โล ลิตร
20โลต่อลิตรประมาณนั้น
ประมาณนี้
ถ้าขี่ธรรมดาก็อยู่ประมาณนั้น
เป็นโช้คหัวกลับเลยนะครับ
โช้ค upside down
ไอ้โช้ค upside down โทษทีนะครับโช้ค upside down
ของโชว่า
ของโชว่านะครับ
แล้วก็มีโหมดการขับขี่นะฮะ
ครับผม
เป็น traction control นะครับ
พัฒนาโทนนะครับ
ปิดเปิดแค่นั้นเอง
อันนี้ถ้าเราเปิดดูได้ปะครับ
ได้ครับ
เปิดดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นไม้หน้าปัดนะครับ
วิ่งไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย 8,400 โล
8,400 โลนะครับโอ้วิ่งไม่เยอะครับเป็นคือสายจอดใช่ไหมครับ
ใช่ผมส่วนมากจะจอด
โอเคสายจอดใช่
ไม่ค่อยได้ขี่
เขาไม่ให้ control เวลา
ไม่ค่อยได้
control เขาเวลาปรับยังไงครับก็
หมายถึงปรับอะไรครับ
นี่ครับ มันช่าง control เหมือนเราปิด control ครับปิดไง
อ๋อกดอันนี้ค้างประมาณ3 วิ อันนี้คือปิด
เนี่ยปิด control
control ปิดจะมีเครื่องหมายอย่างนี้
ครับผม
ถ้าเปิดก็กดค้างอีกก็จะดับหายไป
อ๋อนี่คือเปิด
ใช่ถ้าเปิดตรงนี้ก็จะดับหายไป
นี่คือเปิดที่ปิด อ๋อ
ใช่
ประมาณนี้นะครับ650จะมีทุกตัวนะครับ ทีนี้ก็อัพพวกทันสมัยขึ้นเยอะนะครับ แล้วช่วงนี้ได้ออกทริปที่ไหนบ้างครับเนี่ย
ไม่ได้ไปเลยครับ ช่วงนี้ติดโควิด
ช่วงนี้ติดโควิดไม่ได้ไปใช่ไหมครับ
หมายถึงผมติดนะ ไม่ใช่หมายถึงผมติดนะ
<laughs> แต่ผมต้องออกห่างแล้วครับอีกแล้วต้องออกห่างแล้วไม่ได้แล้วครับ แล้วเคยลองแบบว่า top speed ที่เคยลองมาวิ่งได้ที่เคยวิ่งมาได้สูงสุดเท่าไหร่ครับ
ที่ผมเคยวิ่งอะ
ครับผม
ประมาณ107 108ผมก็เบาแล้ว ไม่กล้าวิ่งต่อ
107 108 แต่เห็นในคลิปเขาบอกว่า240
กลัว
250น่าถึงใช่ไหมครับ
ผมไม่เคยลองเหมือนกัน
อ๋อน่าจะได้อยู่ครับ เดี๋ยวเราลอง
ไม่กล้าลองกลัว
ครับ โอเคครับหลักๆก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ
ยังไม่มีตังค์แต่งครับ ช่วงนี้โควิด
ใช่ครับ <laughs> ช่วงนี้เป็นโควิด
ต้องรอโควิดหายก่อน
ใช่ครับ
เบาๆลงกว่านี้ก่อน
หลักก็ของแต่งมาอันนี้คือผ่าอันนี้เขาคือเจ้าของเขาบอกว่าผ่าท่อมานะครับ ผ่าก็เป็นอย่างนี้นะครับ
2,500 บาท
2,500 บาทครับ
เอ้ย 2,200
2,200อ๋อ 2,200ใช่ไหม
ร้านเดียวกับเมื่อกี้เลยพี่แป๊ะ
รางเดียวกับพี่แป๊ะนะครับ
เสียงพอนะ ลองฟังเสียงดูไหมฮะ
อ๋อ ครับโอเคครับฟังเสียงดูครับ เราจะลองเบิ้ลนิดหน่อยกันครับเพราะเราอยู่สถานที่ ข้าราชการนะครับลองเบิ้ลสักนิดหน่อย นี่เสียงรอบเดินเบานะครับรอบเดินเบา โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับดังไม่ได้ครับ แต่เขาออกมาด่าเอา
ไม่ได้ดังมากครับ นุ่มๆนุ่มๆชอบนุ่มๆ
<laughs> นุ่มๆครับแต่ผมขี่เมื่อกี้ผม ใช่เมื่อกี้ผมขี่ตามอยู่โอ้โหเสียงหวานมาก ถ้าอย่างเงี้ย 2,000เท่าไหร่นะครับ
2,200
2,200อย่างเงี้ยตำรวจผมว่าตำรวจมันไม่จับนะ
ติดต่อได้ที่ร้าน แป๊ะเลยครับ
ใช่
ไม่แน่ครับ
ไม่แน่นะแต่คนมันจะเอาก็เอานะครับใช่ <laughs> แต่ผมคิดว่าโอเคนะเสียงแบบนี้ถ้าใครอยากจะผ่าท่อ ผมคิดว่าก็โอเคใช่ไหมครับแนะนำอยู่เนาะ
ใช่ครับ แนะนำร้านนี้แหละครับ
ร้านนี้โอเคอยู่
ผ่าเสียงนุ่มดี ส่วนตัวผมชอบ
ใช่ครับ เพราะถ้าเราไปซื้อท่ออะไรเงี้ยมันก็แพงอยู่แล้วแต่คนนะครับว่าคนจะชอบ
มัน ผมไม่อยากตัดตรงหม้อพักออกด้วย
อืม
ถ้าเปลี่ยนท่อมันจะดังเกิน ผ
ใช่ครับ
มบ้าผมอยู่ในซอยด้วยไง
อืม ใช่ครับผมแนะนำว่า
เดี๋ยวข้างบ้านเขาจะด่าหัวเอา
ใช่ครับ
เกรงใจเขานิดนึง
<laughs> ถ้าเปลี่ยนท่อนะผมว่าดังมากใช่เนาะดังมากเลย
ผมก็อยากเปลี่ยนอยู่ครับ ตอนแรกมองไว้เป็นของ ไดโวกับ ท่อกระป๋องอะ SC พวก อะไร JP อ่ะหรืออะไรนะ
อืม
หรืออะไรสักอย่างแหละฮะ เป็นท่อกระป๋องอะ
อืม
ตอนนั้นเล็งไว้อยู่ว่าจะเอา
ใช่
ไปคิดมากลัวมันจะดังเกิน
ใช่มันดังเกินแน่นอนครับเพราะท่อป๋องขึ้นชื่อว่าท่อป๋องดังอยู่แล้วแต่ประมาณนี้ครับ
ก็เลยไปถามพวกรุ่นพี่ในกลุ่มดูก็
อยู่
เขาบอกไม่อยากได้ดังมากก็ หาเอาดีกว่า ถูกด้วย
ใช่ หางานดีครับเนี่ย
พอได้
พอได้เนาะพอได้อยู่ครับ
พอได้ได้อยู่ พอได้ครับ แต่ผมไม่ชอบตรงที่มันยื่นออกมาเยอะเกิน อยากจะตัดออกตรงนี้ให้มันพอดีกัน
ใช่มันพูดถึงเอาเราไปเอาไต่ได้นะ มันยื่นออกมามัน เป็นเหล็กยื่นมา
ใช่
นี่ครับ
โอเคครับ มีอะไรไหมครับ
ก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูรอบๆคันสักรอบนะครับประมาณนี้นะครับ
ลองขับขี่ดูก็ได้นะครับ
เดี๋ยวให้ ลองสัก ขับขี่สักหนึ่งรอบดูครับ เดี๋ยวให้เจ้าของเขาลองขับขี่ว่า เสียงเป็นยังไงดีกว่าผมจะลองให้ดูว่าเสียงเจ้า CBR 650R เวลาออกตัวเป็นไงครับเดี๋ยวให้เจ้าของเขาลองขับดูนะครับ ครับหลังจากให้เจ้าของเขาลองรถดูนะครับนี้เราจะกำลังลองดูว่าเสียงรถเจ้าสี่สูบ CBR 650เป็นไงครับมาแล้วครับมาแล้วครับ อ๋อ ครับวันนี้ผมจะมาลองนะครับลองการขับขี่ดูครับเจ้า CBR 650R นะครับว่าการขับขี่มันโอเคไหมครับเดี๋ยวลองดูนะครับ โอ้ โอ้โหเกียร์เบ้า ก็ถามว่าท่านั่งอ่ะ มันก้มมากไหมก็ไม่มากนะครับผมว่าไอตัว พวกสปอร์ตพวกอะไรเงี้ยพวก R6 ใช้ได้ของ R ก้มกว่านะครับ โอ้ผมว่าโอเคนะครับ ประมาณนี้ผมลองโค้งดูก่อน ลองโค้งได้โอเคอยู่นะครับ ประมาณนี้ครับฟิว ก้มนิดหน่อยนะครับไม่ถ้า ใครเหมือนว่ามือใหม่นะครับหรือว่าอะไรก็อาจจะไม่ชินหน่อยนะครับเพราะว่าเราปวดหลังหน่อยนะครับ นี่ ลองแค่ลองเล็กๆน้อยๆครับ เดี๋ยวก็ประมาณนี้นะครับขับขี่ได้โอเคอยู่แต่เสียงซีสูบมันเล้าใจเหลือเกินครับ ประมาณนี้นะครับ ครับ จากที่ผมลองมาเมื่อกี้นะครับ ผมคิดว่าถ้าเป็นมือใหม่นะครับ อาจจะ ถามว่าใช้งานดีไหมการที่ขี่อะไรเงี้ยโอเคครับ แต่อาจจะคล่องตัวยากนิดหน่อยเพราะเวลาถ้าเหมือนว่าเราใช้งานในเมืองอะไรเงี้ยครับเพราะมันแฮนด์นะครับ มันจะติดๆหน่อยมันจะแคบๆหน่อยนะครับแต่ถามว่า วิ่งดีไหมอะไรเนี้ยครับห้อง confirm ก็โอเคอยู่ครับ แต่ถ้ามือใหม่อ่ะ ที่จะมาขี่อะไรเงี้ยอาจจะเหมือนว่าถ้าไม่ชินหน่อยเพราะมันเป็นสปอร์ต
ก็เริ่มต้นจาก150ก่อนก็ได้
ใช่เริ่มต้น50แต่ถ้าถามว่าถ้าคนชอบ 650R นะครับ จะให้เหมือนว่ามา ได้ไหมขี่ได้ไหมขี่ได้ทุกคนครับ แต่อยู่ที่เหมือนว่า มันจะปวดหลังนิดหน่อยเพราะมันไม่ชินไงแต่ผมว่าผมขี่ naked แล้วผมขับแต่คันนี้มันก็ดูเหมือนก้มนิดหน่อยแต่ผมว่ามันไม่ก้มมากนะ ไม่ก้มมากแล้วก็ถามว่ารอบต้นรอบปลายเนี่ยสุดยอดครับ แล้วผมชอบเสียงมันด้วยเป็นสี่สูบนะครับ ก็ถามว่าใช้งานก็โอเคครับ คล่องตัวอยู่ครับ ครับผมที่ผมลองรถมาเมื่อกี้แล้วก็ลองให้เจ้าของรถ ลองขี่ดูมาเมื่อกี้รอบนึงนะครับ ที่ลองถ่ายมานะครับ ที่เขาลองขี่มารอบนึงนะครับ โอเคครับ รอบๆรถก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวละครับ จะฝาก อะไรบ้างครับหากคนที่เหมือนว่าที่ตัดสินใจจะออก CBR 650R ครับ ตอนนี้คิดว่า สนใจอย่างถ้าเหมือนมีคนเหมือนว่าจะออกรถรุ่นเนี้ย ว่าโอเคไหมครับ
ส่วนตัวครับ
ครับผม
ส่วนตัวผมว่ามันใช้งานได้เลยนะครับ ใช้งานโอเคเลย ขี่ทางไกลก็ โอเคแล้วครับ ตามเขาทันอยู่แล้ว
ครับ ถ้าใครสนใจออก CBR 650R ครับ ที่ ศูนย์บิ๊กไบค์บิ๊กบินได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ทราบว่าจะฝากอะไรบ้างครับ
อ๋อฝากร้านนิดนึงครับ
ครับ
ร้านหมูปิ้งหลังวัดสระแก้วครับ
หลังวัดสระแก้วครับ
ครับจันทร์ถึงศุกร์ ปิด4 ทุ่มนะครับ
ขายตั้งแต่กี่โมงนะครับ
ขายตั้งแต่6 โมงเช้าครับผม
6 โมงเช้าถึง4 ทุ่มนะครับ
ครับผมจันทร์ถึงศุกร์
จันทร์ถึงศุกร์นะครับ
เสาร์อาทิตย์ขายครึ่งวัน
เสาร์อาทิตย์ขายครึ่งวันนะครับ ถ้าใครสนใจจะไปอุดหนุนได้ครับ ร้านหมูปิ้งหลังวัดสระแก้วนะครับ ยังไงก็ขอปิดคลิป เท่านี้นะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม GunRiderCub ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ